เฮ้ยไม้แรกมาแล้วว่ะ ท่านซุนหงอคงเขาจะแจกหรือเปล่านะมังกี้คิงมังกี้คง เราจะได้หรือเปล่านะ เฮ้ยบวกมา500เหรอเมื่อกี้ เฮ้ยบวกมาอีก240ดูรางวัลรวมไปดิ บาปได้มา804 เอ้ย854 บาทท่านผู้ชม
คำเตือนคลิปวิดีโอนี้อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่เป็นคำหยาบคาย
เป็นไงล่ะ
พฤติกรรมล่อแหลม อาจไม่เหมาะสมกับเด็กและเยาวชน ซึ่งจะทำให้เกิดวีรกรรมการลอกเลียนแบบได้ เด็กๆ น้องๆ หนูๆ ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ใหญ่ที่ไม่เสพกัญชาและยาเสพติด
เอาละครับพบกับผมขุนช้างคนเดิมนะพี่ๆนะวันนี้ก็มาเกมกับเกมมังกี้คิงมังกี้คิงอ่ะราชาวานอนนะ ใครที่เข้ามาดูใหม่ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ขุนช้างด้วยนะครับพี่ๆนะวันนี้มากับทุน 980 บาทเพิ่งเห็นทุนเลยเมื่อกี้นี่เป็นไง เลียวพอหรือเปล่าเพิ่งเห็นทุนนะแบบ เข้ามาแล้วค่อยพูดอะไรอย่างเงี้ย เฮ้ยมันเป็น bet ยังไงอ่ะ ไปกันที่ bet ละ4 บาทก่อนเลยละกันพี่ เกมนี้ผมแนะนำให้เปิดเทอร์โบนะพี่นะตามสูตรที่เขาให้ผมมาเหมือน เขาให้ผมมานะ ผมก็มาแชร์มาอะไรให้พี่ๆดูวันนี้ก็วันที่ 5แล้วตอนเย็นๆช่วงประมาณ 2-3 ทุ่ม ไปกันเลยพี่ auto ไปเลย10 ไม้ เหมือนจะเข้าสกง scatter นะ ตามสูตร ถ้าไม่เข้าก็ลองขยับ bet ดูพี่ มาแจกสูตรนะวันนี้ไม่มีอะไรมาพูดมากเลยอันเนี้ย มาแจกสูตรล้วนๆเลย เฮ้ยไม้แรกมาแล้วว่ะ ท่านซุนหงอคงอ่ะเขาจะแจกหรือเปล่านะมังกี้คิงมังกี้คงอ่ะ เราจะได้หรือเปล่านะ เฮ้ย บวกมา500เหรอเมื่อกี้นี่ เฮ้ยบวกมาอีก240ดูรางวัลรวมไปดิ บาปได้มา804 เอ้ย854 บาทท่านผู้ชม เป็นไงล่ะ เฮ้ย อย่าบอกนะเข้าอย่างต่อเนื่องนะ ไหลแบบนี้ไหลยาวๆได้ครับผมรอได้ เต็มหนักเอ้ย เดี๋ยว บวกมาอีก 3,132 บาทนะท่านผู้ชม เราลองขยับเบ็ดดูไหมอ่ะ ไปที่12 บาทดู เฮ้ยสุนัขสวรรค์สวงสวรรค์ก็เข้ามาดิสุนัขสวรรค์น่ะ กาน้ำร้อนไป บวกมาอีก468 บาทจุด60 สตางค์ครับผม เฮ้ยวันนี้ก็ดีไปแล้วไม่ขาดทุนแล้ววันนี้เล่นยังไงก็ได้ เฮ้ยเบ็ด12ไม่เข้าเลยว่ะ ลองไปเบ็ด8ดูดิ อ้าว เหมือนจะบักเบ็ด8ว่ะ บวกให้เด็กมันดู กาน้ำร้อนมาร้อนมาแล้ว ท่านเฮงจงเฮงเกียร์แจกแล้วว่ะ สวย ยาวๆแบบเนี้ย เบ็ดละ8ก็ได้กูเล่นเบ็ดละ8ก็ได้วันเนี้ย ถ้าเบ็ดละ8แล้วมันแจกขนาดเนี้ย วันที่5นะพี่วันเนี้ย 2-3 ทุ่มวันเนี้ยเท่าไหร่วะ3 ทุ่มพอดีเลย บวกมีอีก 3,700นะครับ นอนๆน่ะท่านผู้ชมว่าไงอ่ะไปต่อดิ เต็มเข้าหน้ากระดานสกง scatter ก็ไม่เข้ามันเลยเหรอ เฮ้ย scatter บวกมาอีก968 บาทอะครับเป็นไงเบ็ดละ8แม่งบักอะ ตอนแรกก็ว่าจะเก็บอุบอิบไว้คนเดียวนะเนี่ย เห็นพี่ๆมาบ่นไง ทำไมพี่เล่นแล้วไม่เข้าเหมือนน้องเลย มันเป็น bonus time นะพี่นะช่วง bonus time อะไรอย่างเงี้ย การพนันมีได้มีเสียพี่ถ้าพี่คิดจะแบบจะเล่นพี่ก็ต้องแบบเผื่อใจไว้เสียด้วยนะ ไอ้ที่ผมบางทีคลิปที่ผมอัดมาแล้วอัดเป็น 10-20 นาทีอะไรอย่างเงี้ย บางทีไม่แตกเลยก็มีหมดตังค์เฉยๆก็มีเติมไป10,000หมดเลยก็มี เห็นพี่คนนึงอยู่ในกลุ่มอ่ะ ฝากมา10,000อ่ะถอน130,000มาพี่ โคตรโหดอ่ะ อยู่ในกลุ่มอ่ะ เต็มหน้ากระดานไปเด้ เป็นไงล่ะ บวกมาอีก 1,244 บาทท่านผู้ชม ยังไงก็ไม่ขาดทุนวันนี้ มาแจกสูตรขนาดนี้ใครไม่ตามก็ไม่รู้ยังไงแล้วนะ แต่ผมก็เล่นให้ดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้นแหละพี่ๆอ่ะ ขอแบบยาวๆเส้นตรงยาวๆ เหมือนกับไฮเวย์อ่ะ บวกมี949 บาทจุด60 สตางค์ หายแล้วอ่ะพี่เบ็ดละ8หายแล้วอ่ะ ลอง20ไหมยังไงก็ไม่ขาดทุนหรอกทุน900มั้งวันเนี้ย เหมือนจะมาดีว่ะ เออ เอ้ยดอกนี้ 7,000 นะครับ พอเลยพอเลยงวดไอ้พอแล้ว บวกมาอีก2ไอ้8,288 บาทอ่ะพี่พอแล้ววันเนี้ยลงแล้ว ก็ฝากพี่ๆกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับผมวันนี้ก็ขุนช้างจะมาเล่นแค่นี้แหละพี่นะ มันแตกจริงอ่ะวันเนี้ย ก็ฝากกดแชร์กดไลค์กดเม้นต์เข้ามานะอยากให้ขุนช้างเล่นเกมไหนให้ดูในค่าย PG ก็บอกได้นะพี่ๆนะสำหรับวันนี้ก็ขอเอาไปยาลาแล้วพี่ๆ ไปแล้วครับบาย